สิบ พฤติกรรมแปลกๆที่อาจบ่งบอกว่าคุณฉลาดเกินไป ข้อ หนึ่ง ชอบอยู่คนเดียว การชอบใช้เวลาอยู่คนเดียวอาจเป็นสัญญาณว่าคุณมีความคิดซับซ้อนและเพลิดเพลินกับการวิเคราะห์ การอยู่คนเดียวช่วยให้คุณมีโอกาสสำรวจความคิดของตัวเองอย่างละเอียดและลึกซึ้ง คนที่ฉลาดมักต้องการเวลาส่วนตัวในการคิดไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆ และหาคำตอบสำหรับคำถามที่ซับซ้อน พวกเขาอาจรู้สึกว่าสังคมภายนอกมีการสนทนาหรือกิจกรรมที่ไม่ท้าทายความคิดของพวกเขาเท่าที่ควร การอยู่คนเดียวจึงเป็นเวลาที่พวกเขาสามารถพัฒนาและสำรวจความคิดสร้างสรรค์ได้อย่างเต็มที่ สอง สงสัยในสิ่งที่คนอื่นเชื่อ คนที่ฉลาดมักไม่ยอมรับความเชื่อหรือความคิดเห็นทั่วไปโดยปราศจากการตั้งคำถาม พวกเขามีแนวโน้มที่จะมองหาหลักฐานหรือข้อมูลที่สนับสนุนสิ่งที่พวกเขาเชื่อ ซึ่งมักจะทำให้พวกเขามีมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นๆ พวกเขามักมีความคิดวิจารณ์และท้าทายความเชื่อที่ถูกยอมรับในสังคม การตั้งคำถามเช่นนี้แสดงถึงความสามารถในการคิดอย่างอิสระ และไม่ยอมตามกระแสได้โดยง่าย สาม ตัดสินใจได้ยาก เมื่อคุณฉลาดมากๆ คุณมักจะมองเห็นปัญหาหลายด้าน และสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ในหลายมุมมองได้ ทำให้การตัดสินใจเป็นเรื่องที่ยาก เพราะทุกทางเลือกดูเหมือนจะมีข้อดีและข้อเสียที่ซับซ้อน คุณอาจใช้เวลามากในการวิเคราะห์ตัวเลือกต่างๆ และไตร่ตรองถึงผลกระทบในระยะยาว การมองเห็นภาพรวมของปัญหาที่ซับซ้อน และการพยายามหาทางเลือกที่ดีที่สุดอาจจะทำให้คุณรู้สึกกดดันในการตัดสินใจ สี่ ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ คนที่ฉลาดมักไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์ที่ถูกกำหนดมาแล้ว พวกเขามีแนวโน้มที่จะค้นหาวิธีการใหม่ๆ ที่มีประสิทธิภาพมากกว่าในการทำสิ่งต่างๆ พวกเขาไม่กลัวที่จะตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่และมองหาวิธีการที่ดีกว่า เพื่อแก้ปัญหา พฤติกรรมนี้อาจทำให้พวกเขาดูเหมือนเป็นคนที่คิดนอกกรอบและมีความคิดสร้างสรรค์ พวกเขาอาจเห็นว่ากฎเกณฑ์บางอย่างเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาและนวัตกรรม ห้า ชอบแก้ปัญหา การแก้ปัญหาที่ซับซ้อนเป็นสิ่งที่ทำให้คนที่ฉลาดรู้สึกท้าทายและพอใจ พวกเขามักจะมองหาปัญหาที่ต้องการการวิเคราะห์อย่างลึกซึ้ง และการคิดเชิงกลยุทธ์ พวกเขาสามารถใช้ความรู้และทักษะในการวิเคราะห์เพื่อนำทางไปสู่การแก้ไขที่มีประสิทธิภาพ การแก้ปัญหาเป็นวิธีที่พวกเขาใช้ในการท้าทายตัวเองและสำรวจความสามารถทางด้านปัญญา หก ชอบเงียบสงบ สภาพแวดล้อมที่มีเสียงดังหรือวุ่นวายมักจะทำให้คนฉลาดรู้สึกไม่สบายใจ พวกเขาชอบสถานที่ที่สงบเพื่อให้สามารถคิดและทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ความเงียบสงบช่วยให้พวกเขามีสมาธิและสามารถคิดไตร่ตรองเรื่องราวต่างๆได้อย่างลึกซึ้ง การมีพื้นที่สงบช่วยให้พวกเขาสามารถสำรวจความคิดและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆได้อย่างเต็มที่ เจ็ด อารมณ์แปรปรวนง่าย คนที่ฉลาดมักจะรับรู้และเข้าใจสิ่งต่างๆรอบตัวอย่างลึกซึ้ง ซึ่งบางครั้งอาจทำให้พวกเขาไวต่อการเปลี่ยนแปลงอารมณ์ พวกเขาอาจมีอารมณ์แปรปรวนหรือตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นทางอารมณ์ได้ง่าย ความสามารถในการเข้าใจและวิเคราะห์ความรู้สึกของตนเองและผู้อื่น อาจทำให้พวกเขารู้สึกหนักใจ อาจทำให้พวกเขารู้สึกหนักใจหรือเครียดในบางครั้ง การที่พวกเขารับรู้ถึงความรู้สึกเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง อาจทำให้พวกเขามีความรู้สึกที่ซับซ้อนและยากต่อการควบคุม แปด เบื่อง่าย เมื่อคุณมีความฉลาด คุณมักต้องการการกระตุ้นทางปัญญาอยู่เสมอ กิจกรรมหรือเรื่องราวที่ไม่ท้าทายคุณเพียงพอ อาจทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายง่าย คุณต้องการสิ่งที่ซับซ้อนและท้าทายมากขึ้นเพื่อให้ความคิดของคุณมีการพัฒนาและเติบโต พฤติกรรมนี้มักนำไปสู่การแสวงหาสิ่งใหม่ๆและการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาความสนใจและความพอใจในชีวิต เก้า ตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา ความคิดของคุณอาจทำงานตลอดเวลาแม้ในช่วงที่คุณพักผ่อน คุณอาจจะพบว่าตัวเองคิดเรื่องต่างๆอยู่เสมอ ซึ่งบางครั้งอาจจะทำให้คุณนอนไม่หลับ การที่ความคิดของคุณไม่หยุดนิ่งอาจเป็นเพราะผลจากความต้องการในการสำรวจความคิดและหาคำตอบสำหรับปัญหาที่ซับซ้อน พฤติกรรมนี้อาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยล้า แต่ก็เป็นสิ่งที่แสดงถึงความสามารถในด้านการคิดและวิเคราะห์ที่คุณไม่เคยหยุดนิ่ง สิบ ชอบทำสิ่งที่ไม่ซ้ำซาก คนที่ฉลาดมักหาวิธีใหม่ๆในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความซ้ำซากและท้าทายตัวเอง พวกเขาไม่ชอบการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ท้าทายและไม่ช่วยพัฒนาตัวเอง การมองหาสิ่งใหม่ๆทำให้พวกเขาได้พัฒนาทักษะและความรู้ในด้านต่างๆอย่างต่อเนื่อง พฤติกรรมนี้สะท้อนถึงความต้องการในการเจริญเติบโต และการเรียนรู้ตลอดเวลา และทั้งหมดนี้นะครับก็คือพฤติกรรมที่อาจบ่งบอกว่าคุณเป็นคนฉลาด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ สิบ พฤติกรรมสุดแปลก แล้วคุณล่ะครับ มีข้อไหนกันบ้าง ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันดูนะครับ